ทักษิณมีโอกาสกลับไทยหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่โอเคนะ zero no way no way นะครับถ้าถามผมณนาทีนี้นะครับ ผมเดิมพันได้เลยว่า no way จะกลับมาเนี่ยผมยังมองไม่เห็นเหตุผล แต่โดยกระบวนการปกติไม่มีทาง นะครับ ที่จะกลับมาได้ ยกเว้นยอมติดคุก ยินดีมอบตัว อันนี้เป็นไปได้อยู่ ถ้ากลับมาแล้วยอมติดคุกเป็นไปได้ ถ้าจะกลับมาโดยไม่ติดคุกแม่งกูยังมองไม่เห็นช่องทางเลย ใครลองบอกเนี่ยมันมีวิธีไหนว่าที่กลับมาโดยไม่ต้องติดคุก นี่ผมไม่ได้เกลียดเลยทักษิณนะครับ ผมก็อยากให้ทักษิณกลับมานะ ประเทศจะได้สงบสักทีแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าทักษิณกลับมาแล้วประเทศจะสงบหรือเปล่าหรือจะรบกันใหม่ <laughs> สำหรับผมไม่มีอะไรกับท่านทักษิณแล้วก็เฉยๆก็โอเคนะ ก็ยอมรับว่า ถ้าเรื่องผลงานนะครับ อดีตนายกทั้งหมดทุกคนนะครับ ยังไม่มีใครผลงานดีกว่าท่านทักษิณ แต่ผมก็ไม่ได้บอกท่านทักษิณเป็นคนดีนะ แยกให้ออกด้วยเดี๋ยวมึงหากูเลียอีก นะทุกคนนะ มีข้อเสียมีความเลวมีความไม่ดีคุณทักษิณก็มีหลายเรื่องที่ผมไม่เห็นด้วย ทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นด้วย แต่ผมก็ยอมรับว่า คุณทักษิณเป็นคนที่เก่ง นะครับ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้ประเทศเจริญ แล้วก็หลายๆปัญหาในประเทศนี้นะคุณทักษิณเป็นคนที่เข้ามาทะลวง แล้วก็ทำได้สำเร็จจริงๆในขณะที่มีรัฐบาลปากดีหลายๆชุดทำเหี้ยอะไรไม่เป็นเลย เออนะครับ งั้นผมก็เลยเชื่อว่า คุณทักษิณเป็นคนที่เก่งที่สุด ที่เป็นนายกประเทศนี้มานะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าคุณทักษิณเป็นคนดีนะ เดี๋ยวมึงล่อกูอีก เออ ต้องแยกเป็นเรื่องๆนะ เอาละยอมรับแล้วว่าคุณเก่งที่สุด นะครับ แล้วผมก็ยังทุกวันนี้ยังไม่หาใครที่เก่งกว่าคุณไม่ได้เลย ความหวังยังไปรอที่ธนาธร ว่าเออธนาธรเป็นคนหนุ่มไฟแรง เคยทำธุรกิจมีความรู้สูงเคยใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ นะครับ แล้วก็มีอุดมการณ์เนี่ยครับ ถ้าเขาไม่ เล่นละครหลอกนะครับ เขาก็น่าจะเป็นคนที่ นำพาประเทศได้ แต่ เราก็โชคร้าย ที่วันนี้ธนาธรถูกตัดสิทธิทางการเมือง ก็ต้องรอ รออีกสิบปี ถึงจะกลับมาเล่นการเมืองได้ใหม่ ซึ่งวันนั้นก็ต้องพิสูจน์ว่า ถ้าเกิดเขาได้เป็นนายกขึ้นมาจริงๆเนี่ยเขาจะทำได้ตามที่เขาพูดโม้ไว้หรือเปล่า นะครับแต่วันนี้ผมยังหาตัวเลือก ที่ดีกว่าธนาธรไม่ได้ เพราะในขณะที่มีการเล่นการเมืองอยู่ณเวลานี้ นะครับเราก็จะล้วนแต่มีนักการเมืองที่ หน้าเก่าๆ จะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ คนที่จะพอจะเป็นแคนดิเดตชิงนายกเนี่ย ถ้ามองไปนาทีนี้นะมันไม่มีเลย เออนะครับ ก็เลยมีแค่ธนาธรที่โดดเด่นที่สุด ยังหาคนอื่นมาแทนไม่ได้ นะครับ พี่บอกทักษิณไม่ได้เก่งสุดคนรอบข้างเก่งนะครับ ถ้าเกิดคุณมีม้าเก่งครับ มีม้าที่ฝีเท้าดีแล้วคุณขี่ม้าไม่เป็น เห็นไหมครับ อ่าคุณจะบอกว่าทักษิณไม่เก่งคนรอบข้างเก่งผมว่าไม่ใช่ ถ้าคุณไม่เก่ง คุณจะไม่สามารถคุมคนเก่งได้นะ คุณดูนะครับ ทีมเศรษฐกิจของทักษิณกับทีมเศรษฐกิจของประยุทธ์ คือชุดเดียวกันนะครับ แต่คนหนึ่งขี่ม้าเป็นน่ะคนหนึ่งขี่ม้าไม่เป็น ใช่ไหม คนขี่ม้าเป็นก็สามารถควบม้าเข้าเส้นชัยนะ แต่คนขี่ควายควายก็ถูกม้าถีบร่วงนะครับ เออนะฉะนั้นคนเรานะ มันต้องมีความสามารถนะ มันถึงจะควบคุมคนเก่งได้เพราะคนเก่งนะครับจำไว้นะ มันไม่ยอมให้คนที่ไม่เก่งมาเป็นนาย ใช่ไหมครับคนที่มันเก่งเนี่ย ทำไมกูจะต้องไปอยู่ภายใต้หัวหน้าที่โง่ๆได้วะ ดังนั้นคุณทักษิณก็ต้องเก่ง ถ้าไม่เก่งคุมพวกนี้ไม่อยู่หรอกครับพี่น้องเนี่ย คุณลองนึกถึงตัวคุณเองแล้วกันถ้าคุณเป็นคนมีความสามารถและมีเจ้านายโง่ๆ คุณอยากจะอยู่ภายใต้เจ้านายโง่ๆเหรอ อ่า นะ ดังนั้นทักษิณก็เก่งด้วยล่ะครับ ถ้าไม่เก่งโดนลูกน้อง หลอกตายห่า ใช่ไหม เหมือนนายประยุทธ์เนี่ยโดนลูกน้องต้มทุกวันเนี้ย ทั้งนี้ชุดเดียวกันทั้งนั้นน่ะลูกน้องเก่าทักษิณทั้งนั้นน่ะ เออ คนขี่ม้านี่นะ มึงไม่เก่งนี่มึงขี่ม้าเก่งๆไม่ได้นะ อ่ามึงก็ขี่ได้แต่ม้าโง่ๆนะใช่ไหมคุณเคยขี่ม้าหรือเปล่า ม้าตัวไหนที่แม่งฝีเท้าดีๆนะฉลาดฉลาดนี่นะมันเลือกคนขี่นะเว้ย ถ้ามันรู้ไอ้นี่โง่ๆแม่งสลัดล่วงเลยนะ ดังนั้นไอ้คนโง่เนี่ยหรือมือเด็กใหม่มันต้องขี่ม้าโง่ ม้าที่เสื่องเสื่องเอื่อยๆวิ่งกระจ๋องกระแยงมันจะตายหาไม่ตายแหล่อย่างเงี้ยนะขี่ได้ถ้าไปขี่ม้าดีๆนะแม่งดีดล่วง ม้านี่แม่งฉลาดมาก ผมจะบอกให้ ม้านี่ฉลาด มันรู้ มันคนไหนขึ้นหลังปุ๊บมันยอมเชื่องนะแต่คนไหนขึ้นหลังมันไม่ยอมนะมันพยศนะ มันรู้ด้วยนะว่าใครกลัวมันน่ะ หมาก็เหมือนกันนะ มันรู้นะว่าใครกลัวมันใครไม่กลัวมันอ่ะ เออนั้นไม่ใช่ว่าใครก็จะ ควบคุมม้าควบคุมหมาได้เหมือนกันหมดนะเว้ย มีคนบอกแล้วขงเบ้งใช่ไหม ขงเบ้งเลือกนาย ผมจะบอกเลยนะในเรื่องขงเบ้งนะในเรื่องสามก๊กนะใครเคยอ่านสามก๊กไหมครับ คุณว่าในสามก๊ก ใครเป็นคนที่ดีที่สุด <laughs> เอาต้องบอกชื่อนะ ใครที่เป็นคนที่มีคุณธรรมมากที่สุด เออ ถ้าคุณเลือกคนหนึ่งคนครับ ให้ปกครองแผ่นดินคุณจะเลือกใครในสามก๊ก เออ เห็นไหม วันนี้ถ้าเราอ่านนะครับ เอาถ้าเกิด สามก๊กเป็นละครนะ ในสามก๊กนี่ครับ ก๊กไหนเป็นก๊กพระเอกก๊กไหนเป็นก๊กผู้ร้าย <laughs> ถ้าถ้าเอาหนูเป็นละครแล้วนะ คุณว่าในหนังในในละครเรื่องสามก๊กเนี่ย คุณว่าใครเป็น พระเอก ก๊กไหนเป็นพระเอกก๊กไหนเป็นก๊กผู้ร้าย เนี่ย เออ นะครับ มีคนบอกว่าโจโฉเนี่ยโจโฉเป็นอะไรครับเป็นผู้ร้ายเหรอ ผมจะบอกนะว่า สำหรับผมนะผมอ่านหนังอ่านแล้วเรื่องนี้แล้วเนี่ย ผมไม่รู้สึกชอบ เล่าปี่เลยนะ ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าเล่าปีเนี่ย เป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากเลยนะครับ เป็นคนที่คบไม่ได้นะเล่าปีเนี่ย เล่าปีมีอะไรดี เล่าปีมีอย่างเดียวนะที่เป็นข้อดีของเล่าปีคืออะไรครับ ใครบอกนะว่าเล่าปีมีดีอย่างเดียวคืออะไรครับ ใครลองบอกหน่อยนะ บางทีนะเรื่อง ไอ้นิยายสามก๊กเนี่ยครับ นะ กวนอูเหรอเพราะว่ากวนอูเนี่ยนะบางทีก็โง่ กวนอูนี่โง่